เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่วัดถ้ำเขาวง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดให้มีพิธีตักบาตรเทโวโลกหนะขึ้น โดยได้มีสาธุชนญาติโยมได้มาร่วมกันตักบาตรในครั้งนี้อย่างคับคั่ง และยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิอีกด้วย ในภาคบ่ายได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินเข้าถวายแก่คณะสงฆ์ โดยมีคณะเจ้าภาพใหญ่ร่วมถวายในครั้งนี้ถึง 4 เจ้าภาพ เจ้าภาพที่ 1 คือคุณอภิชาติ จิระวัชรานุกูล และครอบครัว เจ้าภาพที่ 2 คุณทวัชชัย อภิบาลภูลผล และครอบครัว เจ้าภาพที่ 3 คุณยายประยูร อุปรวงศา และเจ้าภาพกิตติมศักดิ์ คือท่านผู้หญิงพันเครือยงใจยุทธ พิธีถวายได้ดำเนินไปตามลำดับจนเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา 15:30 น.ในโอกาสนี้วัดถ้ำเขาวงใคร่ขออนุโมทนาบุญแก่ท่านเจ้าภาพและสาธุชนทั้งหลายที่ได้ไปร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ขอท่านทั้งหลายจงพบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน